กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านเด้อพอๆกันคือีเก่าจ้า
สบายด สบายดี
พอๆกันคือเก่าไอคิ
สบายดี
ว เป็นตัดสั่งเทดี
สบายดี
เอ้ยจับก็อยากให้ อุ้ย
มาดู
คิวอุ้ย
น่ะก็เห็นมันนี่
<laughs> หากะได้3 เดือนจากมื้อเนี่ยเกิดวันที่7เนาะ
โกเกะโก
หากะได้3 เดือนปลายพี่น้อง
มาแล้วคือก็นี่โกเกะโกเกะ
3 เดือนปลาย3 เดือน
สบายดีพี่น้องกินมากับ
20วันฮอดแล้วแหละเนาะ
อยากไปแย่บางหน้ามาแดงนะฮะเห็นโอ้โถ
20 กว่าวัน พูน บรรยากาศดีดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ถึงดอกแย่แล้ว
โอ้ทราย นี่ว่าน่าได้สร้างสิพ่อสาเพื่อนอยู่บ่ทรายนี่
เออบัดแล้วจังซื้อมาอีกทรายนี่
เบิ่งก่อนเนาะ
เออต้องได้ซื้อมาอีก
โอ้ยตายแล้วแต่ละอันแต่ละอย่างพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเฮือนนี่ฟู้ บ่แนวหนึ่งก็แนวหนึ่ง เบิดตูดเลยแหละ บรรยากาศ ดีๆพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ป้าพอดองบิวลงมานี่ลงมานี่มีแนวสิให้นี่
เจ้าเจ้า
เออ
เจ้าเคยเห็นเลยบ่
เจ้าเจ้า
อยู่เรื่องกันนะ
ของแพงได้นี่นะ ของดีแล้วก็แพงอีก
โอ้ใช่
ยังบ่เคยเห็นตัว
ใช่เฮาให้นั่นนี่
แมน
โอ้ถวายพระคมพระเจ้าค่ะ
<laughs>
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ให้เพิ่นมาแกะมาง่ายมาใครเบิ่งให้เบิ่งแน่ อันนี้ ราคา 3,000 บาทเด้อนี่เด้อบ่ได้แม่นของถูกๆได้นี่นะผู้ใหญ่ใจดีทางสกลนคร เพิ่นว่าให้พ่อน้องบิวเป็นที่ระลึกมาเฮ็ดเฮือนพ่อใหญ่จอย แรกๆกับพ่อใหญ่จอยก็งงๆว่าเป็นของผู้ใด สุดท้ายเป็นของสร้างพ่อน้องเดือนมาทีหลังคือว่า พ่อน้อง
พอน้องเดือนก็สิได้อยู่พี่น้องเอ้ย
คือว่าแล้วพ่อน้องบิวอยู่เที่ยงไร่เที่ยงนาเนาะ
เพิ่นว่าสีผากมาให้พร้อมกันกับพ่อใหญ่จอยเพิ่นว่า
โอ้ยไปยากดอกพี่น้องเอาเรื่องหน่อยสิเอาตู้ถ่านแม่น้องอันเนยใหม่เดียวอันนี้
แม น <laughs>
พอน้องบิวมีอาวุธ
บ่ตายก็พ่อน้องบิวนี่ใส่น้ำกันเพิ่นว่า
บ่อยบาตายนะบอกในได แกผ้าจะตรวจตรวจจะเทิงผู้
ฟ้าพี่นะเฮาเอาลงมาลุ่มพี่มาเบิ่งคักๆพี่
ลงมาเนี่ยนะแล้ว
เออ
ที่มันห่อ
ไป มันไปตาญาติมันแกสูงโพดนี่
แกะยาก
<laughs>
อุ้ยอะไร
เธอออกทองอย่างดีเลยว่าซั่น
เฮ้ยมันก็มีอันแกะเลยนะ
เขาแท้ๆได
โอ้ยเราบ่ให้งัดเด้อเราให้ถอดออก ลืมบอก เพิ่นให้ถอดออกเพิ่นบ่ให้งัด
มีติดมาเฉย
แม่น
ยังตัวนึงเดี๋ยวก่อน
ๆถอดออกก็ได้
เออพากันกลุ่มเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องบัดนี้ เพิ่นให้ถอดออกทางด้ามมันเด้อบ่ให้งัดได้
นี่มันมีอันนี้หรอก
แม่นแม่น
โอ
ป้าโธ่พี่น้อง
น้ำก็ไม่ได้มายุ่งกัน
ค่อยๆค่อยๆ
แน่น
โอ้คือแน่นโอ้ป้าโธ่
ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย
คัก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 
โอ้ยพ่อใหญ่จอยป้าพัน
สุดยอด
เยื้อง
น่ะไข่
เลย
ขึ้นดูเยื้องขึ้นดูคนละข้างดู
คักอันนี้
คักอะลี มีด้ามใส่อีกพี่น้องเอ้ย
โอ้อยากได้เด้เนาะพ่อน้องเดียวกันนี่
พายไปหันไปนี่เนาะ เล็กแบบคักๆเลยอันนี้นะ
โอ้คมนี่สื่อจุดสวดเอิกนกพี่น้องซอยคักแท้ๆเสียบสวดเอิกนกแบบนี้แหละ
โอ
สุดยอดสุดยอด้คัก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 
ผ้าดวงหนึ่งราคา 3,000 บาทสิบ่คักว่าจังได
ไปเห็นยัง อย่าไปเห็นยังผ้าอันนี้น่ะ
ตัวสิถือไว้พอได้
ไว้
มัดได้พันแล้วก็ป้องกันตัวเองเนี่ยบนแล้วเป็นไง
เห็นหัวเห็นห้าวเนาะ
แม่นเลย
เห็นแม่นเลยเห็นหัวห้น้าแซง
โอ แมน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 
แม่นแม่นแม่นเฮา
แต่เขาว่ามันอยากใหญ่โพดพี่น้องเอ้ย
อยากใหญ่นะใด
แต่มันสิตกใส่ขาตัวเองบาดขาตัวเองมันใหญ่
โอ้ยมันเราพอดีพันเลย
บ่มันพอดีกับอันนี้เด้มันบ่ใหญ่ดอกนี่นี่
พอดีกึบ เพราะว่านี่เพิ่นออกแบบมาแบบว่าให้พายเพราะว่ามีตัวนี้ตัวหลอกตัวนี้ไว้บ่ตกออกจากใดก็บ่ตกออก
แมนแมนแมน
ตกเนาะ
ลองพายให้เบิ่งดูนาน
พายแลนมาดูพายแลนมาดูพายแลนมาดูเสือผ้า
บ่ออกบ่ออก
แมนแมนบ่ออกคักคัก
บางหัวสิกินข้าวหน้าแซงแลนมาดูแลนมาดู
แล่นมันก็ได้แล้วแหละเด้อเศร้า
<laughs>
แล้ว
คักคักคัก
จะเอ๋
เออโธ่
ขอขอบคุณขอบใจหลายเด้อพระอาจารย์เด้อ
แม่นขอบพระคุณหลายๆผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
นี่ก็สิ ถือไว้เป็นของขวัญที่ระลึกเพิ่นว่ามาเฮ็ดบ้านแม่ใหญ่จื้นถือ
ดีใจน้ำ
แม
เพิ่นให้
่น
ลายแม่ยายจืดกับบ่มีแนวหาย
เป็นของขวัญที่ระลึก
แม่นแม่น
จะเสียได้ใดขอขอบคุณขอบคุณละลายเด้อ
แม่น
พ่อใหญ่ใจดีเอ้ย
ผู้ใหญ่ใจดี
พอได้
แม่ยายจืดเนี่ยดีใจจนน้ำตาไหล
นำ
ให้ได้ความลูกจกอีหยังออกมาน่ะน้ำตาออก
<laughs>
ดีใจคือกันแม่ใหญ่เอ้ยเฮา
เคยแล้วก็บ่เคยได้
ดีใจพี่น้องเอ้ย
บ่เคยได้บ่เคยมีแบบคือแบบนี้แหละ
แล้วก็บ่เคย คือ
แม่น
มัน
ใส่แต่ข้าวถูกข้าวยากนั่น
แม่นแหละแม่ใหญ่เอ้ย
อันสไลด์อันเดียวน่ะห้ากี่ซี่ไปซื้อน่ะน้ำตาออก
แม่นคือคุมื้อนี่ก็พอได้ใช้ได้ในนี่แหละพอได้
มันยังว่า
เพิ่นเอามาให้
ผู้ใหญ่ใจดีเอาให้แบบนี้พอได้ใช้ได้จ่าย
ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าให้ความช่วยเหลือเนาะ
นับแต่ขนมก้อนหนึ่งก็ยังมีค่าแล้ว
ขอบคุณขอบใจหลายๆ
แม่นเว้าพื้นแต่กี้ก็โอ้ยบ่อยากเว้าดอก
ความถูกความยาก
ความทุกข์ความยากนะมันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปเนาะ ขอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทุกคู่ทุกคน
อยากไปไง
ครอบครัวแม่ใหญ่จืดนำดึงออกเลย
ขอตั้งหลัง
โอ้ยย่านเด้อัน
แน่ได้
ไปเฮ็ดของเพิ่น
อย่าเฮ็ดอย่าเสียง
ครับ
ของดับของดีแท้ๆได้นี่นะ
อันนี้คือบ่จับขี่รถน้ำพญายนะ
เล็กแหนบอย่างดี
บ่แม่นว่า
ของพ่อใหญ่จอยก็เพิ่นสิผากมาให้น้ำหลังกระสุดแบบนี้แหละเล็กแหนบคือกัน
แม่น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 
แล้วก็สิเป็นไม้ขยุงส้งสัยสิเป็น
ก็แล้ว เอ ยบ่ให้
ไม้ขะยุงได้นะไม้ขะยุงได้นั่น
เพิ่นลำบากน้ำลายกะยาพ่อใหญ่จอยน่ะได้แล้วพ่อใหญ่จอยนะ
ไม้ขยุงหมดเลย
แม่นคมคักอะลิเหล็กน่ะ
ยังของพ่อ
บ่แม่นว่าดวง
ของน้องอันนี้อันที่เพิ่นอาหารน่ะแพงเสื่องทั้งหลายก็ถือ
พอได้ไอ้กะ
แม่นพอได้ถือไปนำ
มักถือมักถือผ้าถือมีดหน่อยพี่น้อง
ใครเห็นพาก็อยากได้พ่อบิว เขาเห็นเจ้าเขาสิย่านเจ้าได้พ่อน้องบิวเจ้าพายเบิ่งดู เจ้าสิพาย
ญาติกับญาติเนาะซาอุเนาะ
เจ้าอยู่นะฮะ
บ่ได้แม่นดวงละ100 บาทเด้อ3,000 บาทผู้ใดนี่น่ะ
3,000ผู้ใดไม่ใหญ่นี่บ่ได้ธรรมดาได้ดิ
ถ้าเขาเห็นแบบนี้พ่อน้องบิวน่ะสงสัยมีปืนเขาสิว่านะฮะ มีอาวุธฮะ
ปึ๊ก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 
ว่าอันนี้ยิงเลยตึมๆเลย
ไม่ยุ่งเลย ตึ้ม สุดของพ่อใหญ่มาน้ำหลังเพิ่นว่า นะ ถอดมาได้ ผมสุดยอดเลยเล็กนี่กล้าพี่กล้า
ต้องระวังไประวังคนถือไปค่ะ
เยอะ
แม่นแม่นแม่นป้างานเพิ่นก็ใกล้สิสำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ย
ป่ากับย่านนี่ก็แล้วไผ
ไม่ดาบ
เตาทองได้นี่เตาทองนี่
มันค่าซ้อยนี่ครับ
พอน้องบิว เห็นใจชาวป่าแล้วพอน้องบิวไหลงัว
เฮาค่าซ้อยนี่น่ะ เฮาพักเฮาพักเฮาพันนี่ได้เรื่องพ่อใหญ่
เออสวัสดีพี่น้อง แม่มันขักเนาะ
แม่น
ตอนละหัวละหาไว้ได้เรื่อง
คือสิมากินแล้วพอน้องบิวไปหันไปหนีไพ่สิแบบ
แบบ สไตล์แบบนี้พามาทำให้บอกพี่น้องต่างกันอยู่
ฟินมาข้างๆให้เบิ่งดูว่า อันนี้ราคา100 บาทบ่พอผ้านี่
โอ้ราคา
60,000 กีบ200
50,000 บ่ตัวนี้50,000บ่50,000
200 100 100ปลาย 150
อุ้ยเขียวขึ้นแนวนี้เขาพอใหญ่จ้อย
อันนี้ผ้าพ่อใหญ่จ้อยได้นี่
เขียวเป็นยังมันคือแนวน่ะ
แขวเป็นแขวกะตะกะแตน
ไปผ่าอยู่ไส้เลยนะคือเป็นแนวนี้
มันอยู่พันน่ะนะ
โอ้
มันไม่ไผ่
บานเบิดเลย
เอาไปสุกไหม
มันกล้าเกินเล็กกล้าเลยเนาะ มันแข็ง
เพิ่นก็เริ่มงานต่อพี่น้องเอ้ย พอน้องบิวสิพอน้องเงินเดือนสิบ่ย้านบ่บาดนี้มีอันนั้น
เป็นห้องมันได้กู
<laughs> สิบ่ย้านกันบ่บาดนี้
ไอ้ตีนมันบ่แม่นของมัน
<laughs>
บ่เป็นห้องมันเบิด
แม่นแต่ตีนน่ะตีนเราบ่แม่น
เขาเปลี่ยนแล้ว
อืม
เขาขี่6,000 กิโลนะ แต่ว่ายังได้สัก 2,000บ่มี
อืม อืม เริ่มงานต่อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานเพิ่นต่อเนาะ มื้ออื่นน่าสิแล้วสำเร็จเนาะทางนี้เนาะ
นั่นแหละ แล้วก็อัดตัวนี้อัดตัวนี้กับตัวทางหลังตัวหน้าขางบนอะไรเขายังบ่ได้อัดยังอีก
อืม
อัดทางนอกเลยอัดทางใน
แม่นแม่นแม่น
จัดให้เป็นระเบียบ
สิเมื่อมื้อฮื้อได้เนาะ
มือจังซี่
มื้ออื่นบ่ได้เมื่อพี่น้องเอ้ยมื้อต่อไปแม่นเมื่อ
นั่นแหละ พอมืออื่นเอาอัดตัวนี้แล้วก็
ป้าฮอดเดือนยิ้มเป้ยเป้ยสิได้เมื่อหาภรรยาเพิ่นแหละ
สิแบ่งทีมงานกันเนี่ยสวยกันไปอันมุงของแม่เนยแน่มื้ออื่น
อืม
เฮาก็สิไปซอยถึงซอยนาอะไรกันจัง
แม่น เสร็จแล้วเอาเมื่อเอาน้ำใส่หน้าแล้วก็หว่านปุ๋ยหมากปุ๋ยหยังให้เขาพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละ
บ่แม่นอาทิตย์หนึ่งบ่
ประมาณ 4-5 มื้อนี่แหละเพื่อหัน
สี่ห้าสี่ห้าห่วยแม่นเก้าบ่นี่
เฮาก็บ่ คือใจผู้เพิ่นยัง มันบ่มีผู้ส่วนปานใดเนาะเฮายังว่าอาศัยแต่ก็ตะบ่าวซุมตะบ่าว
แม่น แล้วแต่นะแล้วยามใดก็มายามนั้นคือว่าแหละเฮาก็บ่ได้คุมได้หยังดอก
อยากก็อยากมาเฮ็ดให้มันแล้วไปทีไปทางอยู่คือกัน
แล้วแต่ หากแนวใดก็งานเจ้าก็ถ่ายอยู่คือเก่าหั้นแหล้ว <laughs> เพิ่นเฮ็ดดีพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดงามเนาะ แก้มบุ๋มบ่ได้เมื่อนำแม่บ่ โอ้มื้อวันจันทร์เข้าโรงเรียนมื้ออื่นเนาะ กิกกี้เด้ซะ อืม โอ้ อย่าไปลิ้นหกทั่วทีบได้ลอยเมื่อวานนี่ซะก็ทำความสะอาดอยู่ อย่าทิ่มทั่วทีบเด้อเตี้ยนะเก็บไว้กับผู้เด้อไว้จูดเด้อ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เรียบร้อย พ่อใหญ่จอยเพิ่นก็สวยกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องฝากเบิ่งฝากชมต่อไปเด้อ <laughs> สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนเด้อ โอ้เพิ่นมาหาขายอั่นมะกะโพดเมื่อวานเฮาไปซื้อแล้วอยู่บ้านนาบ่อพุ่นแหละบ่ได้ซอย ขายข้าวโพดพี่น้อง โอ้พ่อใหญ่จอย ว่าเสียงคือเปลี่ยนเนาะเสียงลอยคือเปลี่ยนสบายดีป่ะลุงไว้
สบายดีลูก
โอ้ยิงเติมๆอีก
สบายดีแม่สบายดีลูก
พูน เฮ้ยปุ้ย นางเดี๋ยวนี้นางยืดห่างพี่น้องเอ้ยแต่จ้อยนางจ่อยลงกว่าเก่า